ตัว saffron หรือว่าหญ้าฝรั่นเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้มีคนรู้จักสักเท่าไหร่ว่า ในต่างประเทศมันก็เป็นเครื่องเทศ ตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มีงานวิจัยของทาง โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพ เริ่มมีงานวิจัย มาได้สักประมาณสักปีสองปีแล้ว เมื่อเข้าไปศึกษางานวิจัยตัวนี้ก็เลยคิดว่าเออ มันน่าจะเป็น ตัวสมุนไพรต่างประเทศเขาเรียกตัวนี้เขาเคลมเป็นเครื่องเทศ มันน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วก็ เหมาะที่สุดที่จะมาใช้สำหรับกับคนไทยในเวลานี้ก็คือเรื่องของช่วยเรื่องของ น้ำตาลลดน้ำตาลลดความดัน ชะลอเซลล์ต่างๆแล้วก็มันเคลมถึงโรคถึงการเป็นโรคร้ายอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าจุดเด่นของมันที่สุดที่สำหรับ คิดว่ามันจะเป็นพระเอกมาเลยก็คือการดูแลเรื่องของความเครียดเป็นเพชฌฆาตความเครียดเป็นตัวที่ทำให้ให้สมองเราโปร่งเราโล่งเราสบายมันลดเกิดอาการโรคซึมเศร้าได้ดีทีเดียวแล้วมันดื่มได้ไม่ ไม่จำกัดว่าแบบวันหนึ่งจะดื่มกี่ซองกี่ซองก็ได้เหมือนเราเป็นกินเหมือนเรากินน้ำอุ่นกินชาดื่มชาอะไรปกติครับแต่นอกจากนั้นก็คือเรายังมีส่วนผสมตัวอื่นผสมเข้ามาด้วยนอกเหนือจาก saffron ที่มันเป็นพระเอกแล้วแต่ในอัตราในการผสมเข้ามาก็ตามที่ทางทีมงานเราเป็นคนเซตขึ้นมาแล้วก็ทำ เพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาเรื่องข้อเข่าเรื่องการปวดเอ็นปวดเนื้อเรื่องของให้เลือดมันโฟลว์อะไรต่างๆเงี้ยครับ
โอ้โอ้ละโอ้โอ้ยน้องได้กับพี่ถือว่าดีเสด็จละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่